ไปในสิ่งต่างๆมีความโกรธบ้างความนักบ้างความไม่ชอบใจต่างๆนาน,นาความโศกะปริเทวะบ้างอย่างนี้เพราะใจนั้นน้อมไปตามอารมณ์ที่ใจของกิเลสระลึกขึ้นอย่างนั้นเมื่อสิ่งใดที่เป็นที่ชอบอกชอบใจเพิ่มปิติยินดี เพลิดเพลินกับสิ่งนั้นสิ่งใดที่ไม่ท่ทีเป็นที่ถูกอกถูกใจใจนั้นก็เคียดแค้นเกิดอาฆาตคิดพยาบาตจองเวรสร้างเวรสร้างกรรมของใจเกิดขึ้นในอำนาจของกิเลสก็เพราะความหลงความไม่รู้เท่าของใจคือเรียกว่าไม่มีสติกำกับ เพราะฉะนั้นการมีสติกำกับใจอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยากเพราะว่าการที่จะปฏิบัติให้มีสติบริบูรณ์นั้นจะต้องอาศัยการอบรมนี่เองอย่างที่เราฝึกขัดกระทำสมาธิกรรมาฐานกันอย่างนี้เป็นต้นแต่ทีนี้จะพูดในหนึ่ง การฝึกข,ขัดอย่างนี้ก็มีมาตั้งแต่โบราณกาลแม้แต่พวกเรศีหรือพวกอินเดียที่บำเพ็ญพจเขาก็ได้กระทำกันอยู่เหมือนอย่างเราทำสมาธิเหมือนกัน <c oughs> แต่นี่ถ้าสังเกตด,ดูอย่างหนึ่งโดยมากพวกนั้นอาศัยเพ่งวัตถุภายนอกเล่นกระสิน เล่นลมเล่นสิ่งต่างๆอย่างนี้เพราะฉะนั้นเล่นอย่างนี้เป็นเล่นข้างนอกจิตใจนั้นก็เข้มแข็งเหมือนกันแก่แต่เข้มแข็งเพ่งอยู่ภายนอกครั้งหนึ่งได้ยินท่านอาจารย์ท่านพูดว่าไปอินเดียแล้วก็ปรากฏว่ามีฝรั่งมา มีแขกคนหนึ่งนั่งเพ่งตะปะนี่เอาใบไม้มารวมๆกองเข้าแล้วสามารถจะเพ่งให้ใบไม้นะั้นลุกขึ้นมาฝรั่งมาดูกันเห็นท่านว่าอย่างนั้นนี่อำนาจของใจของเขาก็มีความเข้มแข็งเ,เด็ดเดี่ยวเหมือนกันแต่พระพุทธเจ้าของเรานั้น ไม่ทรงสรรเสริญในสิ่งเหล่านั้นสรรเสริญในอาชวคยา,ยานคือทำใจให้หมดไปจากกิเลสตัวนี้เป็นสิ่งที่ประเสริฐพระองค์ทรงยกย่องอันนี้เพราะสิ่งเหล่านั้นเมื่อบุคคลก็ทําได้แล้วไปเพลิดเพลินกับงานการกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง รือคุกคีกับหมู่คณะมากเข้าโดยไม่ได้บำเพ็ญแล้วฌานนั้นก็จะเสือสเส่อมลงผสมเสื่อมลงก็เหมือนอย่างคนธรรมดาเรานี่เหมือนกันอย่างนั้นส่วนพระพุทธเจ้าของเราหรืออริยียเจ้าผู้ที่สำเร็จทำอาสวะของตนให้สิ้นไปอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนั้น ทำไมจึงว่าไม่เป็นเช่นนั้นก็เพราะใจของท่านมันมีสติมีความสังวรในเรื่องสติแล้วก็สังวรในอารมณ์ของใจอยู่ได้ตลอดสิ่งใดจะเกิดขึ้นความรู้สึกตัวนั้นมันก็ามาทับของความที่เกิดขึ้นกับใจนั้นเมื่อรู้สึกอย่างนั้นมือมีสติระลก อยู่อย่างนั้นแล้วอารมณ์ที่เกิดขึ้นนั้นก็ย่อมดับไปนี่เปรียบเทียบอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอย่างเรานี่เหมือนกันเวลาภาวานานั้นก็ต้องอาศัยความสังเกตสังกาลำดับของใจลงไปเมื่อใจนั้นตั้งมัน่นแข็งแรงมีสมาธิดีแล้วอย่างนั้นเป็นต้นก็ควรจะต้องพิจารณา อันนี้เป็นหลักสำคัญที่สุดการค้นคว้าที่นิษพิจารณานั้นเมื่อยกจิตไปนึกถึงส่วนใดก็แล้วแต่เมื่อวาระของจิตที่มันสมบูรณ์เต็มไปด้วยสมาธิอย่างนั้นสมมติระนึกไปถึงส่วนกายอย่างนี้ตั้งแต่หัวลงมาปลายจมูก ลงมาดิมพิปากลงมาคางลงมาลูกเดือกลงไปไหลขวาไหลซ้ายม่อลึกไปอย่างนั้นแต่ว่าลักษณะหนึ่งในการปฏิบัติเบื้องต้นลึกไปอย่างนี้ยังไม่มีทัศนะตัวนั้นเกิดขึ้น จะเห็นใจของเราที่วิ่งไปตามมีความรู้สึกวิ่งไปตามส่วนนั้นยังไม่ค่อยจะปรากฏเพราะอะไรจังวะเช่นนั้นเพราะความสมบูรณ์ของสติหรือปัญญายังไม่คุมกันเต็มที่เมื่อตาบใดเราเล่งพินิจพิจารณาลงไปอย่างนั้นจนมีความคล่องแคล่วชำนิชำนาญ พิจารณาอยู่ได้ตลอดเวลาเป็นเวลาตั้งชั่วโมงสองชั่วโมงอย่างนี้ใจนั้นไม่คิดไปในอดีตไม่คิดไปอนาคตมีจำพาะกายของเราลงไปอันเดียวตั้งแต่ว้างบนลงไปถึงปลายตีนนัดจากปลายตีนขึ้นมาอย่างนี้ก็เคยบรรยายอยู่บ่อยๆแต่ว่าหลงพอ่อหลงตาไม่ค่อยจะมีเรื่องเทศไมรูรจะเอาอะไรมาเทศมันเป็นอย่างนั้น ก็ <c oughs> ต้องว่าซ้ำว่าทราบอย่างนี้นับตั้งแต่เล็บนิ้วหัวนิ้วชี่นิ้วกางนิ้วนางนิ้วก้อยของขาขวาลงไปเรื่อยๆอย่างนี้ใจนั้นจะเบิกบานชุ่มชื่นจมใสปลอดโป่งสติจมใสบริบูรณ์อย่างนั้นมีความล่าเลงคล่องแคล่วใจนั้นอาจหานมีความ เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวลงไปทุกประการเมื่อใจลงเป็นอย่างนั้นแล้วเมืันน้อมไปส่วนตามตามที่ข้อของนิ้วหัวนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยมีกี่ข้อมันก็ตามรู้สึกไปอย่างนั้นสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งขึ้นมาถึงตะตุง เบังขวาถ้าตุ่มเบองซ้ายขึ้นมาตลอดถึงน่องถึงหัวเขา่าถึงตะโพกถึงบั้นเอวเมื่อเสร็จจากบั้นเอวก็ลงไปไปตีนอย่างนั้นอีกตั้งแต่นิ้วหัวนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยตัดไปตอนตามลําดับอย่างนั้นตลอดไปอย่างนี้ใจนั้นก็ไม่วอกแวกไปที่ใดอยู่เฉพาะเรื่องของกาย อันนี้ถ้าลำดับของจิตบุคคลเพลินไปอย่างนั้นแล้วก็ยังมีบาลีอันหนึ่งว่าเอกายโนอายังมัคโคแต่ว่าจะผิดถูกอย่างไรนี่อาตมาก็าไม่เข้าใจบาลีเพราะฉะนั้นผู้ท่านก็จงไข่ควรดู เมื่อใจเป็นหนึ่งอยู่อย่างนั้นกับการค้นคว้าพินิพจารณาอยู่ในกายของเราอย่างนี้โดยจำเพาะอ,อย่างนี้เข้าใจว่าจะเป็นหนทางเข้าไปสู่อริยมรรคเข้าใจอย่างนั้นแต่ก็ต้องวินิจฉัยดูพินิพจารณาดูด้วยกำลังของเราเองที่เราประพฤติปฏิบัตินั้น,น,นเป็นไปอย่างไร แล้วเมื่อกำหนดพิจารณาตายขึ้นไปตามลำดับอย่างนั้นจนมาถึงบันเอวขึ้นไปอีกจากบันเอวขึ้นมาก็นับตั้งแต่กระดูกสันหลังขึ้นมาตลอดถึงคอจากคอลงไปก็นับตัดไตไส้พงุงไส้น้อยไส้ใหญ่เอ็นจนกระทั่งถึงน้ำดีแล้วก็ตัดไตนี่มาถึงหัวใจ แล้วก็ขี่โค้งเบื้องขวามีกี่ซี่แต่การทำอย่างนี้ก็เรียกต้องประมาณการใช้ปัญญานั้นเราอยากเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นเองต้องเข้าใจว่าต้องนึกอย่างนี้แต่จะผิดถูกอย่างไรขอให้ท่านทั้งหลายจงใช้ปัญญาให้ควรดูการภาวนาที่เรียกว่า ใช้วิปัสสนาเขาจะต้องคิดอย่างนี้ตาเนินอย่างนี้เองไม่ใช่ว่าเป็นสมาเมื่อใจเป็นสมาธิแล้วเกิดมีธมรรมะผุดขึ้นอย่างนั้นมันอีกส่วนหนึ่งแล้วเรียกว่ามีปัญญานั่นมันส่วนหยากไม่ใช่ส่วนละเอียดถ้าส่วนละเอียดจําเป็นจะต้องอบรมในสิ่งเหล่านี้ขึ้นไปเบื้องต้นก่อนเมื่อเราตายไปตามลาดับอย่างนั่นถึง หาคีโคงเบื้องขวาเสร็จแล้วก็เอาคีโคงเบื้องซ้ายฟันออกเป็นชิ้นส่วนๆเล็กๆน้อยๆไปตามลำดับของใจอย่างนั้นใจนั้นไม่แยกไปในที่ใดเลยอยู่ตามลำดับโดยที่เราบังคับให้ค้นคว้าพินิจพิจารณาอยู่อย่างนั้นอยู่ตลอดจนกระทั่งขึ้นมาบนถึงศีรษะเจาะตาขวาตาซ้ายจมูกขวาจะมูไซ้ายคิ้วเบื้องขวาคิ้วเบื้องซ้าย เปลือกตาเบื้องขวาเปลือกตาเบื้องซ้ายตลอดหมดถึงวันฝนลิ้นแก้มที่คางนับไปได้ตลอดฉะนั้นเสร็จแล้วก็ต้องเอาเดินอย่างนั้นลงไปอีกเอาตั้งแต่หูขวาหูซ้ายตาขวาตาซ้ายเดินไปอย่างนี้แต่ลักษณะของการเดินอย่างนี้ใจนั้นไม่ได้หยุดนิ่งแต่ หยุดนิ่งเหมือนกันแต่นิ่งอยู่ในสภาวะที่คิดคิดคิดนึกอยู่อย่างหนึ่งแต่ไม่ใช่นิ่งอย่างอุเบกขานิ่งอย่างนี้นิ่งอยู่ในการค้นคว้าพิจิรารณานึกไปอยู่ตามลำดับของใจอย่างนั้นอย่างนี้จึงเรียกว่าปัญญาประกอบไปด้วยสมาธิ เมื่อพิจารณามากเข้ามากเข้าน้อมไปตามอย่างนี้เรื่อยลงไปถึงเบื้องล่างอีดจากเบื้องล่างขึ้นมาอีกอย่างนี้สองตลบอย่างนี้ใจนั้นจะยิ่งปลอดปองแข่มชื่นทองไสหาที่จะประมาณไม่ได้เต็มไปด้วยความล่าเริงของใจอัน,นั้นชุ่มชื่นที่สุด เมื่อพิจารณาอย่างนั้นแล้วเราเห็นพอสมควรก็มาพักลำดับพักใจอย่างนั้นก็เป็นชั่วโมงหนึ่งก็ได้ลำดับที่พิจารณาอย่างนั้นก็เหมือนกันถ้าพิจารณาอย่างนั้นก็ต้องกินเวลาเป็นชั่วโมงนี่เมื่อสมาธิอย่างนั้นแหละเรียกว่าเป็นสมาธิที่สมควรเพราะฉะนั้นการค้นคว้าพินิพิจารณานี่เป็นสิ่งสำคัญของนักปฏิบัติเราถ้ามัวแต่จะกด ใจให้เป็นสมาธิอันเดียวอยู่อย่างนั้นมันก็ดีดีส่วนนั้นแต่ไม่ดีส่วนสูงเสียส่วนสูงเพราะว่าความก้าวหน้าเข้าไปที่จะไปสู่ปัญญาไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นปัญญาที่จะเกิดขึ้นอย่างนั้นก็อย่างที่แสดงนี่แหละก็ต้องอาศัยการคิดนึกการปรุงของใจไปตามอาวัย อาวัยวะร่างกายของเราอย่าให้นอกไปนอกในอนอกเราไปเอาธรรมะข้อนั้นมาคิดเป็นอย่างนั้นใจลําดับนี้จะเป็นธรรมะข้อนั้นอย่างนี้นั่นอย่างนั้นเมื่อหมดจะข้อนั้นก็ไปเอาขอนี้มานั่นมาคิดมันเวียนแยกแยะไปอย่างนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งในลําดับที่เราคิดอย่างนั้นพิจารณาธรรมะอย่างนั้น ยังมีใจแยกแยะไปคิดในในอารมณ์อันใดบ้างนี่ถ้าว่ายังมีใจที่แยกแยะไปคิดในอารมณ์ต่างๆอย่างนั้นแล้วต้องทวนกลับมาใหม่มาทําใจให้สงบแล้วถึงค่อยไปค้นใหม่นี่ก็ได้เหมือนกันนี่ต้องสังเกตอย่างนี้เนี่นักปฏิบัติจําเป็นจะต้องสังเกตสังกาว่าใจของเรานั้นมีกําลังเพียงเพียงพอขนาดไหนการจะค้นคว้าก็เหมือนกัน แต่ว่าเมื่อกำลังของสมาธิมีแล้วก็สมควรที่จะต้องค้นคว้าปินิพิจารณาร่า,างกายตัวนี้เองเป็นของที่หวงเป็นหองของที่หวงเป็นของที่สงวนรักยิ่งกว่าอะไรอะที่สุดในโลกแล้วเพราะฉะนั้นเราค้นคว้าลงไปเมื่อค้นคว้าลงไปอย่างนั้นบางครั้งบางคราวก็เกิดปฏิภาคขึ้นเรานึกส่วนใดให้หลุดอย่างสมมติ่าหัวของเราให้หลุดไปอย่างนี้ มันก็ปรากฏขึ้นมาหัวหลุดไปหลุดไปมีเลือดนึกเป็นเลือดมันก็เป็นเลือดออกมาเมื่อลึกให้กระโหลั้นขาวอย่างนั้นก็ขาวเป็นข้างเป็นขาวอย่างนี้นี่เรียกว่าสมาธิของเราดีแล้วอย่างนั้นก็แสดงว่าเป็นปฏิภาคไ่าลำดับอย่างนี้เมื่อได้ค้นคว้าพิจนารณาลงไปมากๆพอแล้วมันจะเกิดธรรมสังเวช เกิดความสังเวชตรดใจว่าชีวิตของเรานี้มันจะต้องตายแน่อย่างภาพที่ปากรโดยน้ำหูน้ำตาที่ไหลเกิดขึ้นนั้นท่านเรียกว่าปีติชนิดหนึ่งเกิดขึ้นโดยเองโดยที่เราไม่ได้ไปใจนึกคิดแปลว่าลักษณะนั้นเป็นขึ้นเองโดยธรรมาชาติของใจที่ได้อบรมเป็นสมาธิแล้ว เมื il, so first, ่อถึงจุดอย่างนั้นเข้าก็จะต้องเป็นถึงจุดนั้นในแบบแผนตำราท่านแสดงไว้ก็มีอยู่นี่เพราะฉะนั้นเราจำเป็นอย่างยิ่งอย่าให้ใจที่สงบอยู่แล้วนิ่งปล่อยเฉย เพ่งอยู่อย่างนั้นมันก็ได้ประโยชน์อยู่ชั่วระงับดับอารมณ์ไปชั่วครั้งชั่วคราวในขณะที่นั่งเท่านั้นจนเวลาเลิกแล้วอารมณ์ก็เข้ามาหนุนใจของเราอีกบางทีก็ทําต่อไปคืนรุ่งขึ้นก็ทําไม่ได้เสียอย่างนี้ขาดความชำนิชํานาญ เมื่อบุคคลใดมาค้นกว่าพินิจพิจารณาอย่างที่บรรยายเบื้องต้นอย่างนั้นแล้วนั่นแหละต่อไปเมื่อความเฉยนิชชำนาญมีขึ้นแล้วเมื่อยกจิตขึ้นไปค้นกว่าพินิจพิจารณาอย่างของท่านผู้ชำนาญอย่างนี้จะนึกไปถึงตาความรู้สึกตัวนั้นคล้ายสัมปชัญญะสติระลึก จิตก็ลึกไปอย่างนั้นสัมัญชัญญะมันจะครอบตามไปเหมือนอย่างเงาที่ตามเราไปเดินไปอย่างนั้นไปที่ไหนก็คล้ายๆมีอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลานึกไปอย่างนั้นสติบริบูรณ์เพราะฉะนั้นหลวงตาคนึกขึ้นได้อันหนึ่งในโอวาทปาติโมกท่านแสดงว่าสติมินายดาตัปโบนี่ให้สติเป็นมีไหนนี่สินงสองร้อยยี่สิบเจ็ดแสดงใน พัฒปฏิโมกนั้นให้มีสติเป็นมีไหนนะท่านแสดงอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนี่แหละการที่เราำเบำเพ็ญทุกชนิดหรือจะทำสมาธิต่างๆนานาเหล่าน,านี้ทำได้พิธีใดให้เกิดใจสงบก็ต้องการเข้าไปสู่จุดศูนย์กลางของของความที่จะให้เกิดสติปัญญาตัวนี้เป็นหลักสำคัญเรื่องของพุทธศาสนาก็มีจุดใหญ่ ที่เราอย่างนี้เองเพราะฉะนั้นเมื่อเราเน้นค้นคว้าลงไปมากเท่าไรใจนั้นไม่สายไปในอดีตไม่อนาคตมีเฉพาะความคิดนึกที่เป็นปัจจุบันตัวเดียวอยู่เฉพาะใจอย่างนั้นเมื่อมันพอของมันลงไปอย่างนั้นแล้วถึงธรรมชาติเต็มที่คือเรียกว่าอิ่มตัว ใจนั้นจะดีดออกคือเรียกว่าอารมณ์นั้นขาดไปบางครั้งบางคราวก็ไม่รู้สึกตัวขณะขาดขณะนั้นโดยที่คิดทิศอยู่มันก็ปุ๊บดับไปอย่างนี้เหลือใจที่บริสุทธิ์เพียงกงนั่งเฉยแจ่มใสจะว่าแจ่มใสก็แจ่มใสจะว่าเบาก็ว่าเบาจะว่าสบายก็สบายจะว่าอะไรก็แล้วแต่ในที่นั้นมันเป็นอย่างนั้น นี่เมื่อเราได้กระทำอย่างนี้มากเข้ามากเข้าวันรุ่งขึ้นเราก็เข้าไปกำหนดพิจารณาอย่างบรรยายเบื้องต้นนั่นแหละเอาอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลาได้อา่านหนังสือของสมานเณรประไมม่สมเนเณรประไมองค์นี้มีคนรู้สึกว่าชื่นชมกันมากแล้วท่านบรรยายไว้ทีหนึ่งว่า นักปฏิบัติคนใดถ้าเป็นนักปฏิบัติที่เป็นนักไกยวิภาคแล้วจะเป็นนักปฏิบัติที่ใช้ได้คนหนึ่งท่านบานยายใจความที่ลวงตาจำมาได้ข้อย่อๆอันนี้แต่มันกินใจความลึกถึงใจจริงๆไม่รู้ติดอกติดใจยังไงก็ไม่รู้มันถูกนิสัยกันยังไงไม่รู้นี่เป็นอย่างนั้นแล้วก็โดยมาก ผ่านมาหรือได้ยินกับหูเองครูบาอาจารย์ที่ท่านประพฤติปฏิบัติกันก็โดยมากมันเน้นในเรื่องกายเนี่ยมากที่สุดอย่างหลวงพ่อบัวที่เสียไปอยู่ที่ธรรมหนองแสงสมัยหนึ่งอาตมาขึ้นไปทําศพอาจารย์มั่นท่านแล้วก็ท่านอาจารย์มหาบัวท่านมังกสิบบอกว่าหลวงพ่อเนี่ยกำลังอ่าเป็นปฏิภาคเก่งเจ๊เอ้ยวะ,ะนี่เป็นอย่างนั้น แล้วมามาสังเกตดูโดยมากกระแทบทุกองค์ไปอย่างนั้นหนักไปในการค้นคว้าพิิจารณาร่างกายนี้เป็นส่วนใหญ่เป็นส่วนสําคัญเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือเป็นคติของพวกเราเพราะท่านเหล่านั้นก็เป็นผู้ที่มีกิตติศัตท์กิตติคุณเรื่องลือจนระทั่งที่พวกเรานับถือกันนั่นแหะอย่างครูปัญญาขาวหลวงพ่อบัวนี่ผู้ที่ล่วงแล้วไปอย่างเนี้นี่เพราะฉะนั้น ก็าะบอกอันนี้เป็นคติของพวกเราก็หยิบยกมาชี้แจงแสดงให้ฟังพอเป็นคติแนวทางของการปฏิบัติเพราะฉะนั้นเมื่อเราปฏิบัติใจรวมลงไปแล้วก็ออคอยค้นคว้าพิจิารณานี่แหละเป็นสิ่งสําคัญที่สุดอย่าได้นิ่งนอนใจอย่าเสวยอยู่แค่สมาธิเท่านั้นเมื่อสมาธิเสื่อมก็ต้องไปเจริญใหม่นี่เป็นอย่างนั้น เมื่อมันค้นกว้ามีความชำนิคล่องแคล่วชำนิชำนาญจนได้ความจริงเกิดขึ้นกับใจของตัวเราเองแล้วอันนั้นประจักษ์ใจแท้เลยเพราะใจนั้นมันขาดจักในิวรธรรมขาดจากความปรุงความแต่งอะไรทั้งหมดเหลือใจที่เป็นบริสุทธิ์เที่ยงกงอยู่อย่างนั้นแยกตัวออกจากกันท่านจึงจัดว่า ได้สำเร็จพระโสดาสกาิตคานาคารหัตอรหันก็คงจะเป็นอย่างนี้ประมาณเอาอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนี่แหละเพราะฉะนั้นบางคนเมื่อปฏิบัติไปปฏิบัติไปแล้วก็ยิ่งเกิดความเลื่อมใสสนิทสนมขึ้นตลอดเวลาไม่มีการจืดการจางก็เพราะคงจะเป็นอย่างนี้เองจึงได้หนักแน่นอยู่ในธรรมวินัยธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้า ขึ้นมาได้อย่างครูบาอาจารย์ของเราก็าคงจะเป็นอย่างนั้นนี่จึงมีความหนักแน่นจึงทรงไว้ซึ่งธรรมวินัยมาสอนกุณบุตรธิดาทั้งหลายจนสืบเนื่องมาจนถึงพวกเราอย่างท่านอาจารย์ของเรานี้เป็นต้นแล้วก็ครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์มั่นอาจรย์เสาอย่างนี้เป็นครูบาอาจารย์ได้นแนะนำพัาสอนกันก็มาสืบเนื่องกันมาจนถึงพวกเราเพราะฉะนั้นขอให้อุตสาห์ตั้งใจ เมื่อใจนั้นสงบแล้วจองค้นกว่าปีนี้พิจารณาให้มากๆลงไปอย่าได้นอนใจอันนั้นเป็นหลักสําคัญเมือ่อเมื่อค้นลงไปอย่างนั้นเราก็ต้องสังเกตอีกเหมือนกันการค้นกว้าถ้าไม่ไม่ถนัดทางกายก็มาคน้นค้นเรียกว่าค้นอารมณ์นึกอารมณ์อันใดที่เราติดอกติดใจที่เกิดความรักไข่ความเคยเคียดแค้น อันใดอันหนึ่งเข้ามาค้นคว้าไปนิพพิจารณาหาความจริงแต่ว่าอิกในหนึ่งสิ่งเหล่านั้นเป็นอดีตถ้าเมื่อเรามีสติปัจจุบันธรรมแล้วมันย่อมฆ่าปหานะย่อมปหารสิ่งเหล่านั้นไม่ให้เข้ามาอยู่ในหัวใจของเราได้นี่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการปฏิบัติเมื่อมันได้ถึงที่ถึงฐานมีความรู้ความฉลาดเกิดขึ้นกับใจของบุคคลคนนั้นแล้วจึงเป็นผู้ที่มีความหนักแน่นมีความที่เลื่อมใสไม่เสื่อมคลายจากพระพุทธศาสนาอย่างครูบาอาจารย์ท่านประพฤติปฏิบัติกันมานี่แหละเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นในพวกเราตั้งอกตั้งใจก็เข้าพรรษามาได้ครึ่งเดือนแล้วก็ต้อง พากันขมักขเม้นหน่อยอย่าท้อถอยแล้วกำไรถ้าคิดดูในเรื่องโลกแล้วเกิดมาก็ต้องมีครอบมีครัวมีลูกมีหลานเต็มไม่ได้ความกังวลกลางวันทั้งกลางวันกลางคืนไม่มีเวลาหยุดเวลาหย่อนเหนื่อยแสนใจจะขาดยิ่งขายดียิ่งเน็ตยิ่งเหนื่อยเหือไหลไข้ย้อยเต็มไปทั้งตัวตัวเหม็นสาบเหม็นแสง หน้าตานี้เงือใครเต็มที่หมดก็ยังมัวเมาอยู่ไม่เห็นภัยเลยมัวจะสนุกสนานจะได้เงินอย่างเดียวเอาเงินอย่างเดียวนี่แหล,ละเพราะฉะนั้นจึงว่าถ้ามองดูมองดูในขณะที่เราพิจารณาแล้วหรือมองดูในขณะที่เราภาวนาอย่างนี้แล้วโดยที่คิดลงไปที่ใจอันเดียวนั้นว่าเราตายแล้วมันมีอะไรในชีวิตมันมีอะไรตรงไหนแม้แต่ร่างกายที่ของที่เราลักเราสงวน ก,ก็ต้องเอาไปเผาไหวนี่ไม่มีอะไรเลยชีวิตเพราะฉะนั้นเมื่อตายแล้วมันก็หมดห่วงหมดอะไรแต่ทีนนี้เมื่อใจนั้นยังไม่ขาดมันก็ห่วงอะไรก็ต้องไปเกิดอีกนี่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาสิ่งนั้นนหะถ้าเราพิจารณากายไม่ได้ก็ต้องเอาสิ่งที่เราติดที่เราคล้องเรื่องโรคโรงสงสารอันใดที่เป็นจุดใหญ่ ที่ทำหัวใจให้หลุ่มหลงเพลิดเพลินอันนั้นก็ต้องเอามาคิดเอามาพิจารณามันดีมันมันอเนอร่อยอะไรการบริโภคเข้าไปอย่างนั้นแล้วมีอะไรที่เป็นคุณเป็นประโยชน์กับเราในขณะที่เรามาพิจารณาอย่างนี้แล้วนั่นแหะใจมันก็จะได้ถอดถอนเห็นโทษกับสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นเมื่อเห็นโทษสิ่งเหล่านั้นแล้วมันก็เกิดความเบื่อนหน่าย ถ้จงว่านิพพินนางวเวลายาติเกิดความเบื่อหน่ายในความคิดความนึกความปรุงกับเหตุการณ์ที่ได้ผ่านมาอย่างนั้นใจนั้นมันก็เกิดความเบื่อความหน่ายเมื่อเกิดความเบื่อความหน่ายในแบบทั้นก็ว่าคลายความกำหนัดไม่ยินดีกับสิ่งเหล่านั้นขึ้นอีกอย่างติดรูปเมื่อได้พิจารณานอย่างนั้นแล้วมันก็ไม่ติดรูปนี่นี่เป็นอย่างนั้นเมื่อใจได้เป็นอย่างนั้นแล้ว แล้วท่านก็บอกว่าเวลาคาวิมเจติก็ก็เป็นเวลาคธรรมคายถึงถึงความกำหนัดยินดีในรูปในเสียงในกลิ่นในรสสัมผัสธรรมารม์อย่างเมื่อกี้พระท่านบรรยายเนี่ยจนกระทั่งถึงที่สุดจิตนั้นก็หลุดพ้นนี่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนี่เรา ทุกคนที่เข้ามาประพปฏิบัตินี่ความหวังก็ต้องการจะหลุดพ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องอยากต้องอุตสาหะภาคเพียรพยายามคนอื่นทำไมเขาทำได้เราทำไมทำไม่ได้เราต้องคิดอย่างนั้นมีมานะของใจต่อสู้ของใจบังคับใจอย่าให้ไปเทีเ่ยวเลาะและโลเลเอาอ้างอันนั้นอ้างอันนี้มามาเกตกันความดีของเราตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญ เ้าเมื่อมีกําลังดีแล้วจะหยุดสักสามปีสี่ปีก็ไม่เป็นไรเพราะใจกายไม่กระทาแต่ใจมันก็ทําอยู่ตลอดเวลาใจนั้นมันก็ทําเป็นสําคัญกว่าทากายทํางานทําการมันก็ทําอยู่ใจตัวนั้นมันคอยปราบเหมือนยามที่เก้าถือปืนกลอยู่อย่างนี้หันใจหันขวาอยู่ตลอดเวลาโจรผู้ร้ายไม่สามารถเข้ามาเหมือนสติเมื่อมัน ฝึกหัดพอสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วมันรอบตัวอยู่ตลอดเวลาใจจะคิดไปในที่ใดมันก็บังคับได้นี่เป็นอย่างนั้นนี่ของท่านเหล่านั้นท่านก็คงเป็นอย่างนั้นนี่แหละเพราะฉะนั้นศาสนาธรรมคําสั่งสอนที่หยิบยกมาแสดงก็ซ้ำๆๆักซากพาะหลวงตามไม่ค่อยมีปฏิภาณก็ต้องว่าซ้ำาๆอย่างนี้เองเพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลาย เมื่อเรสดับจับฟังแล้วจงโอปนายโกน้อมนำไฟผินิพิจารนา